และกลับมาอีกครั้งครับกับเกม Fallout 4 เกมเอาชีวิตไม่รอดในดินแดนรกร้างนั่นเองฮะ วันนี้เราอยู่กับนิกวาเลนไทน์นะ เขาเป็นคุณนักสืบอะเดี๋ยวเขาน่าจะพาผมไปตามหาลูกชายที่หายสาบสูญนะฮะพอดีลูกของเราเนี่ยโดนลักพาตัวไปได้หลาย part แล้วผมยังหาทางพาเขากลับมาไม่ได้สักที โอเค ไปกันเลย อากาศเมือง Diamond City จะบอกว่าสดใสก็ยังไงอยู่ มันเป็น wasteland นะฮะ ดินแดนรกร้าง ดังนั้นเราอย่าสูดอากาศมากเลย มันน่าจะมีradiation นะ ค่ากัมมันตรังสีอยู่สูงมากๆเลยฮะ เอานิก นิกไปไหนแล้วล่ะเพื่อน พอดีได้รับข้อมูลมาเหมือนกันนะว่า Diamond City เนี่ยเราสามารถเก็บเงิน 2,000 2,000 ฝานะฮะ 2,000 ฝากระป๋อง 2,000 ฝาโค้กเพื่อซื้อบ้านได้เหรอฮะ ว้าว ผมก็อยากมีบ้านซะด้วยสิ เอ้ยเพื่อน นี่นายไม่มีบ้านเหรอ โอเค ไปฮะ นิกเดี๋ยวเอ้ดิ <laughs> ไป
Hanging out with Valentine.
เที่ยวกับวาเลนไทน์เหรอ นิกเป็นคนดีนะ รู้ใช่ไหมว่าใช่หมายความว่าไง อ้าว ไอ้บ้านี่ มันน่าจะแซวนะฮะ จริงๆนิกไม่ใช่คน จริงๆแล้วนิกเป็นหุ่น เอ๊มันต้องไปตรงไหนวะ นิกทำไมquest มันให้ไปทางนั้นน่ะ เนี่ยเหรอฉันต้องไปตรงไหนนิกช่วยบอกฉันที ข้างบนเหรอ ข้างบนนั่นขึ้นตรงไหนอะเดี๋ยวจะบอกฉันว่า quest อยู่ข้างบนเหรอนิกว่าไปแล้วอุ้ย what น้องหมา อ๋อ เขาบอกให้เอาซิก้า
Dog meat.
ให้น้องหมานะ ฮะแล้วก็ดมๆซะเพื่อน
Get the scent.
ได้กลิ่นไหมโอ้โหตามมันเลย โอเค ซิก้าเป็นซิก้าจะเรียกว่าไง เป็นของคนที่เป็นนักรบรับจ้างคนหนึ่งนะฮะ ซึ่งนิกวาเลนไทน์กับเราเนี่ยสืบแล้วก็สันนิษฐานกันฮะว่าเขาจะเป็นคนที่ลักพาตัวเด็กไปขาย หรือว่าไปทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า ซึ่งสันนิษฐานว่าคนคนนั้นก็คือคนที่รับจ้างลักพาตัวชอนของเราไปนั่นเองฮะ ผมอยากได้วัวสองหัวตัวนี้มากเลย เอ๊ะมัน trade ใช่ปะ
Stick to the road, our chances survive.
caravan guard อ๋อเขาเป็นการ์ดฮะเขาไม่ใช่คนขายของ เออฉันอยากซื้อของอีกอะเพื่อน
The only
<coughs> โอเค ไปกันเลย Dogmeat ทำไมจักรวาลนี้เรียกน้องหมาว่าเจ้าเนื้อหมา Dogmeat เพราะเป็นอาหารสำรองได้หรือเปล่า Search for clues to Kellogg ตามหาหลักฐานเพื่อไปหา
Search can pick up.
Kellogg นะฮะ ได้กลิ่นอะไรอะลูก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 
Lost the scent, boy?
Lost the scent boy กลิ่นหายไปแล้วเหรอ นี่ไงกด talk ไงเพื่อน ไม่ใช่เหรอ นิกไม่ต้องย่อ ฉันกดยาก หาหลักฐาน อันนี้คืออะไรให้ผมหาเหรอหรือว่าไงหนู มันคืออะไรเพื่อน อ๋อนี่เหรอไม่ใช่
For Brown.
ซานฟรานซิสโก sunlight